เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่100ขณะที่โม่จิ่งอี้กำลังเดินออกจากห้องหนังสือ ผู้รักษาเขตอานก็รีบร้อนเดินตามหลังชื่อชูเข้ามาในเรือน พอมองเห็นโม่จิ่งอี้ก็เดินเข้ามาหาด้วยความร้อนใจ ท่านอ๋องอี้ อย่าเอ๋อเกิดเรื่องแล้ว ผู้รักษาเขตอานมีสีหน้าทุกข์ใจ ดวงตาทั้งสองมองไปทางห้องนอนหลักโดยสัญชาตญาณ ยังคงมีความหวังครั้งสุดท้าย ท่านอ๋องอี้ เมื่อคืนท่านดื่มจนเมา อย่าเอ๋อมิใช่ว่าอย่าเอ๋อมาดูแลท่านหรือ เหตุใดจึง ผู้รักษาเขตอาน ข้าไม่มีความคิดใดต่อบุตรสาวของท่าน หลังท่านออกไป ข้าก็คุยกับนางชัดเจน และบอกให้นางกลับไป องครักษ์ที่อยู่ในเรือนสามารถยืนยันได้ โมจิงอี้เอ่ยตัดบทด้วยความเย็นชา กำจัดความคิดเพ้อฝันทุกอย่างที่ไม่มีทางเป็นจริงของเขาออกไป หรือว่าอย่าเอ๋อจะเกิดเรื่องขึ้นจริง หลังผู้รักษาเขตอานแน่ใจในคำพูดของเขา ก็เกิดความรู้สึกเย็นวาบขึ้นภายในใจ กังวลจนไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ทำเช่นไรดี นางเกิดเรื่องขึ้นในจวนอานของท่าน ท่านมาหาข้าแล้วจะเกิดประโยชน์หรือ ใบหน้าของผู้รักษาเขตอานปิดบังความอับอายไว้ไม่มิด แต่สิ่งที่เขากังวลใจในตอนนี้ คือความปลอดภัยของบุตรสาวตน จึงเก็บกดความรู้สึกอับอายขายหน้าไว้ หยิบจดหมายฉบับหนึ่งออกมาจากปลายแขนเสื้อ ยื่นส่งไปให้โม่จิ่งอี้ด้วยความนอบน้อม ใช้สายตาอ้อนวอนมองไปทางเขา ท่านอ๋องอี้ เมื่อครู่มีคนนำจดหมายฉบับนี้เสียบใส่ธนูยิงเข้ามาในจวน ในจดหมายบอกว่ายาเอ๋อถูกจับตัวไป ทีแรกเสี่ยกวานคิดว่าเป็นแค่การข่มขู่ แต่ยาเอ๋อไม่อยู่ที่เรือนท่านอ๋อง และไม่อยู่ในห้องของตัวเอง ดูเหมือนว่านางจะถูกจับไปแล้วจริงๆ โมจิงอี้ยื่นมือรับมา หลังเปิดจดหมายแล้วก็อ่านผ่านๆอย่างรวดเร็ว ยิ่งอ่านสีหน้าก็ยิ่งมืดครึ้ม ท่านอ๋องอี้ ในจดหมายกล่าวว่าให้พวกเราส่งตัวเสี่ยวซือข้างกายท่าน ที่เข้าใจในวิชาแพทย์ไปแลกตัวกับยาเอ๋อ ขอเพียงมอบตัวผู้ที่พวกเขาต้องการ พรุ่งนี้ก่อนช่วงบ่าย พวกเขาจะส่งตัวยาเอ๋อกลับมาอย่างปลอดภัย ผู้เข้าใจในวิชาแพทย์ที่ท่านพามาด้วย คือคนตัวเล็กที่ไปหมู่บ้านทั้งโขเมื่อ2 วันก่อนใช่หรือไม่ ตอนนี้เขา ในขณะที่ผู้รักษาเขตอานกำลังกล่าวประโยคนี้ สายตาก็สอดส่องไปทั่วทั้งสี่ทิศในเรือน พยายามมองหาเป้าหมายที่ภายในจดหมายเขียนไว้ ไม่ได้ โมจิงอี้ใบหน้าเขียวคล้ำเพราะความโกรธ ตัดบทคำพูดของเขาโดยตรง และขย้ำจดหมายที่อยู่ในมือโยนลงไปบนพื้น ความเป็นความตายของอานซื้อยา เขาไม่จำเป็นต้องยุ่งเกี่ยว ยิ่งไม่สามารถส่งมู่อิงซีเพื่อไปตายแทนนางได้ ท่านอ๋องอี้ ผู้ที่จับตัวยาเอ๋อไป จะต้องเป็นฆาตกรของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องแน่ ยาเอ๋อไม่ได้มีความผิดอะไร การตกไปอยู่ในมือของพวกมัน มีเพียงตายสถานเดียว พวกมันมีความแค้นต่อหมอทั่วทั้งเมือง แม้จะไม่รู้ว่าเหตุใดพวกมันจึงไล่ล่าตามฆ่าหมอในเมืองทั้งหมด แต่ครั้งนี้แม้จะไม่แลกตัวกัน พวกมันก็ไม่มีทางจะปล่อยเขาไป ทั้งยังจะหาโอกาสเพื่อลงมือกับเขา หุบปาก สีหน้าม่อจิงอี้เปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำ ผู้รักษาเขตอาน คำพูดเช่นนี้ ท่านก็ยังพูดออกมาได้ หรือว่ามีแต่ชีวิตของบุตรสาวท่านที่ถือว่าเป็นชีวิต ความเป็นความตายของผู้อื่นล้วนไม่สำคัญ ผู้อื่นไม่มีพ่อแม่เลี้ยงมาหรือ มีแค่ท่านที่ไม่อยากสูญเสียลูกไป ท่านมีสิทธิ์อะไรให้เขายอมสละชีวิตเพื่อไปช่วยผู้อื่น ผู้รักษาเขตอานถูกโมจิงอี้ตะโกนใส่ ก็ตกใจมากจนแทบไม่กล้าหายใจ โมอิงซีได้ยินเสียงทะเลาะกันทางด้านนอกอย่างชัดเจน เธอเปิดประตูแล้วเดินออกไป สังเกตเห็นถึงกระดาษก้อนกลมที่ถูกขย้ำทิ้งอยู่ปลายเท้า จึงโน้มตัวลงไปเก็บขึ้นมา ยังไม่ทันจะเปิดออกอ่าน ก็ได้ยินเสียงเย็นชาของโมจิงอี้ออกคำสั่ง กลับเข้าไปในห้องหนังสือ โมอิงซีไม่สนใจคำพูดเขา ยังคงเปิดจดหมายอ่าน กวาดตาอ่านเนื้อหาในจดหมายหนึ่งรอบ ในเวลาอันรวดเร็วก็เข้าใจว่า เพราะเหตุใดโมจิงอี้จึงเกิดโทสะมากมายถึงเพียงนี้ ฆาตกรพุ่งเป้ามาที่เธออีกแล้ว ยื่นเงื่อนไขให้ใช้ตัวเธอแลกกับอานซื้อยา ผู้รักษาเขตอานนึกถึงเพียงบุตรสาวตน ไม่สนใจความเป็นความตายของผู้อื่น มิน่าเล่าโมจิงอี้จึงโกรธ ผู้รักษาเขตอานพอเห็นโมอิงซีเดินออกมาจากห้องหนังสือ ก็รู้ได้ว่าเป็นเป้าหมายที่ในจดหมายกล่าวถึง มองไปที่นางอย่างร้อนรน ผู้ที่มือสังหารตามหาคือท่าน อย่าไม่มีความผิดอะไร ขอร้องท่านโปรดช่วยนางด้วย อานเต๋อ โมจิงอี้หรี่ตามอง ตะโกนเรียกทั้งชื่อและแซ่คาดไม่ถึงว่าเขาจะกล้ารบเร้าซีเอ๋อมีชีวิตอยู่จนเบื่อหน่ายแล้วสินะ ท่านอ๋อง ในเวลาเดียวกัน เก๋อเฉาก็ปรากฏตัวที่หน้าประตูเรือน ในมือถือจดหมายหนึ่งฉบับ เดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่ร้อนรน แต่หลังจากมองเห็นว่าผู้รักษาเขตอานและมู่อิงซีอยู่ตรงนั้นด้วย คำพูดของเขาก็ถูกกลืนลงไป ทำได้เพียงเอ่ยออกมาหนึ่งประโยค ท่านอ๋อง คุณชายลู่รออยู่ที่ด้านนอกประตูพะยะค่ะ เก๋อเฉา ส่งแขก โมจิงอี้เข้าใจว่ามีเรื่องแล้ว จึงกวาดตามองผู้รักษาเขตอานที่ขวางหูขวางตาแวบหนึ่ง แล้วออกปากไล่แขกโดยตรง มู่อิงซีเกือบจะหัวเราะออกมา นี่เขาลืมไปแล้วหรือ ว่าที่นี่คืออาณาบริเวณของจวนอาน และผู้ที่เขาขับไล่ไปก็คือเจ้าของจวน มู่อิงซีมองไปทางผู้รักษาเขตอานที่แสดงสีหน้าไม่พอใจ แต่ก็ไม่กล้าส่งเสียง ได้แต่ปิดปากกระแอมเบาๆกล่าว ท่านไปทำธุระของท่าน ข้าอยากจะฟังความคิดเห็นของผู้รักษาเขตอานสักหน่อย ไม่อนุญาต เจ้ามีอะไรที่จะต้องคุยกับเขา โมจิงอี้มองนางด้วยสายตาตักเตือน หรือนางมองไม่ออกว่าหากเขาไม่อยู่ในที่นี้ด้วย ผู้รักษาเขตอานจะต้องบังคับให้นางไปเปลี่ยนตัวกับบุตรสาวเขานานแล้ว วางใจเถอะ ข้ายังใช้ชีวิตไม่มากพอ และไม่ได้โง่เขลาอย่างที่ท่านคิด เธอกล่าวอย่างไม่พอใจ ที่เธออยากจะพูดคุยกับผู้รักษาเขตอานเพียงลำพัง ประการแรกเธอคิดอยากสั่งสอนเขา ประการที่สองอยากจะสืบเสาะเรื่องที่เธออยากรู้ มีโม่จิงอี้อยู่ตรงนี้ด้วย ทำให้เกิดความไม่สะดวก ข้ากังวลใจว่าเจ้าจะกลายเป็นโง่เขลา นางไม่อยากโต้เถียงกับเขา กระดกปลายคางไปทางเก๋อเฉา ดูเหมือนองครักษ์เก๋อจะรีบ ข้าคิดว่าท่านอย่ามัวเสียเวลาจะดีกว่า โมจิงอี้หันมองไปทางเก๋อเฉา มองออกถึงความเร่งรีบของเขา ในใจรู้ดีถึงความเร่งด่วนของสถานการณ์ แต่เขายังคงไม่ไว้ใจนาง ทว่าในเวลานี้หากจะเปลี่ยนความคิดนางช่างเป็นเรื่องยาก ดังนั้นเขาจึงหันกลับไปทางผู้รักษาเขตอาน เอ่ยเตือนด้วยใบหน้าเคร่งเครียดและน้ำเสียงจริงจัง อานเต๋อ ข้าจะคิดหาวิธีช่วยบุตรสาวท่านแน่ ไม่อนุญาตให้ท่านรบเร้าเขา พะยะค่ะ ผู้รักษาเขตอานเหงื่อซึม ไหนเลยจะกล้าโต้แย้งแม้เพียงคำเดียว จำเอาไว้ ไม่ว่าอะไรก็ไม่อนุญาตให้รับปาก โมจิงอี้หันไปกำชับมู่อิงซีอีกครั้ง จากนั้นก็หันไปสั่งชื่อชูและชื่อฮาว่า เฝ้านางไว้ ไม่อนุญาตให้นางก้าวเท้าออกจากเรือนแม้เพียงครึ่งก้าว ท่านอ๋องสี่โปรดวางใจ ชื่อชูและชื่อหาว่ายกมือขึ้นรับคำสั่ง รอโม่จิงอี้และเต๋อเฉาไปแล้ว โม่อิงซีจึงมองไปทางผู้รักษาเขตอาน ที่ยืนเช็ดเหงื่ออยู่ทางด้านข้าง ถามคำถามโดยพยายามตั้งสมาธิ แม้จะมีเรื่องยุ่งยากใจ ท่านหวังว่าข้าจะช่วยบุตรสาวของท่านอย่างไร แม้ผู้รักษาเขตอานจะรับรู้เรื่องราวได้ช้า แต่ก็สามารถรู้ได้ว่าความสัมพันธ์ของเขาคนนี้และโม่จิงอี้ไม่ธรรมดา คนธรรมดาทั่วไป ไหนเลยจะกล้าใช้น้ำเสียงเช่นนี้คุยกับท่านอ๋องอี้ อีกทั้งการปกป้องของโม่จิงอี้ที่มีต่อเขา ก็ยังแสดงให้เห็นได้ชัดว่ามีมาก นางมองออกถึงความลังเลของเขา ขมวดคิ้วถามอีกครั้ง มีความคิดอย่างไร ไหนลองพูดมา เจ้าเป็นเพียงผู้ติดตามของท่านอ๋องอี้จริงหรือ โม่อิงซียิ้มอย่างมีเลศใน ตัดสินใจใส่ร้ายป้ายสีโม่จิงอี้สักหน่อย แน่นอนที่สุด มีคนที่เหมือนข้าอยู่ข้างกายท่านอ๋องอี้ไม่น้อย ขอเพียงเขาชอบ คนเช่นพวกเราก็จะได้รับความรักใคร่มากขึ้น ชื่อชูและชื่อฮาว่าได้ยินเช่นนั้นก็มองตากัน ข่มกลั้นเสียงหัวเราะอย่างเต็มกำลัง จนมุมปากกระตุก ภายในใจเกิดความเห็นใจท่านอ๋องสี่ของพวกนาง หากท่านอ๋องสี่ได้ยินคำพูดนี้ของพระชายา คงจะกริ้วโกรธไม่น้อย ผู้รักษาเขตอานสูดลมหายใจเย็นๆเข้าไป เขาเข้าใจความหมายของเขาเป็นอย่างดี ที่แท้เขาคนนี้ก็คือสนมชายของท่านอ๋องอี้ ที่แท้ท่านอ๋องอี้มีรสนิยมชื่นชอบในตัวบุรุษ มิน่าเล่า เขาจึงไม่ต้องการสาวใช้คอยดูแล ส่วนสาวใช้สองคนนี้เกรงว่าจะมาคอยดูแลสนมชายตรงหน้า เพียงแต่ท่านอ๋องอี้มีรสนิยมอะไรกัน คาดไม่ถึงว่าจะชอบชายตัวเล็กที่ผิวดำคล้ำเช่นนี้ มิน่าเล่าเมื่อคืนอย่าเอ๋อคิดจะดูแลแต่กลับถูกเขาปฏิเสธ น่าสงสารเพียงอย่าเอ๋อ หากรู้แต่แรกว่าท่านอ๋องอี้ชมชอบสนมชาย เขาก็จะไม่ให้อย่าเอ๋อเข้ามาวุ่นวาย นางก็คงไม่ต้องตกไปอยู่ในมือคนชั่ว ผู้รักษาเขตอานหวนนึกขึ้นได้ถึงเรื่องนี้ ก็ทำได้เพียงเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เขาก็พูดแล้ว สนมชายของท่านอ๋องอี้มีมาก แต่บุตรสาวของเขามีเพียงคนเดียว ขอร้องให้ท่านช่วยยาเอ๋อของข้า แค่ท่านสามารถแลกตัวทำให้ยาเอ๋อของข้ากลับมาอย่างปลอดภัยข้าจะมอบเงินให้จำนวนหนึ่งท่านอยากได้เท่าไรก็ย่อมได้จะต้องทำให้ทั้งตระกูลของท่านมีกินมีใช้ไปทั้งชีวิตโดยไม่ต้องลำบากข้ารู้ว่าคำขอของข้านั้นมากเกินไปแต่มือสังหารจับตามองท่านแล้วพวกเขาไม่มีทางปล่อยท่านไปท่านเองก็เห็นการตายของตระกูลหมอฟังที่หมู่บ้านถังโกพวกเขาหนีไปนอกเมืองก็ยังหลบหนีเคราะห์ร้ายไม่พ้นดังนั้นถึงแม้ท่านจะไม่แลกเปลี่ยนตัวหลังจากนี้พวกเขาก็จะใช้วิธีการอื่นเพื่อฆ่าท่าน เขาพูดโน้มน้าวชี้แนะด้วยความหวังดีแม้จะรู้ว่าความหวังนั้นเรือนรางแต่เขาก็ไม่อยากจะละทิ้งไป มีเหตุผลโม่อิงซีพยักหน้าอย่างเห็นด้วยผู้รักษาเขตอานดีใจยกใหญ่ พูดเช่นนี้คือท่านเห็นด้วยที่จะช่วยยาเอ๋อ ไม่ข้าหมายถึงการวิเคราะห์ของท่านนั้นฟังดูมีเหตุผลเพียงแต่เหตุผลแรกข้ากับท่านอ๋องอี้จะมีทางที่เงินทองขาดมือหรือสำหรับข้าแล้วเงินทองเหล่านั้นไม่ได้มีความน่าสนใจเลย ถูกต้องยิ่งท่านอ๋องรักใคร่เอ็นดูท่านเขาย่อมไม่มีทางยอมให้ท่านเปลี่ยนตัวกับยาเอ๋อแต่ท่านลองคิดดูจากฐานะของเขาความรักใคร่ของเขาที่มีต่อท่านนั้นจะมีได้นานสักเท่าใดรอกระทั่งเขาเบื่อหน่ายตัวท่านนั้นสำหรับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นไม่ให้แม้แต่หวนเดียวตอนนี้การสละชีพของท่านยังสามารถแลกเปลี่ยนกับความสุขสบายของตระกูลท่าน พูดได้ถูกต้องมากไม่ช้าก็เร็วข้าก็ต้องสูญเสียความรักใคร่เอ็นดูของท่านอ๋องไป ท่านสามารถคิดได้เช่นนี้ก็ถูกต้องแล้ว แต่ข้าก็ยังไม่มีความสนใจในเงินทองอยู่ดีข้าเป็นหมอมีความสนใจในการศึกษาสมุนไพรกับตัวยามากกว่าเช่นนั้นเอาแบบนี้2 วันนี้ข้าเพิ่งจะปรุงยาพิษชนิดหนึ่งซึ่งคล้ายกับยาพิษที่มือสังหารใช้ท่านทดลองพิษแทนข้ารอจนลองพิษเสร็จข้าจะทำตามคำขอที่จดหมายบอกเดินทางไปยังฮาวายหลินแลกเปลี่ยนตัวนำบุตรสาวของท่านกลับมา ทดลองพิษ จะตายหรือไม่ผู้รักษาเขตอานถามด้วยเสียงที่สั่นเทาพิษที่เขาปรุงขึ้นคล้ายกับพิษที่ใช้สังหารเหล่าหมอแค่นึกถึงการตายที่น่าเวทนาของหมอเหล่านั้นทั่วทั้งตัวของผู้รักษาเขตอานก็เยือกเย็นขึ้นมายิ่งไม่ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเป็นพิษหรือการทดลอง ใช่ โดยพื้นฐานแล้วไม่มีความเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตอยู่ มู่อิงซีตอบด้วยความสัตย์ซื่อ ทั้งที่รู้ว่าจะทำให้ตายได้ ท่านก็ยังจะให้ข้าทดลอง ใช้ข้าแลกเปลี่ยนกับบุตรสาวท่าน ข้าเองก็มิใช่ว่ามีเพียงแค่ตายสถานเดียวหรือ สิ่งที่ตนเองไม่อยากทำหรือไม่อยากได้ ก็อย่ายัดเยียดให้ผู้อื่น ท่านไม่อยากตาย แล้วมีสิทธิ์อะไรจะส่งข้าไปตาย ยิ่งไปกว่านั้น เพื่อบุตรสาวของตนยังไม่กล้าสละชีพ แล้วข้ากับนางซึ่งมิได้สนิทชิดเชื้อ เหตุใดจึงจะต้องยอมตายแทนนาง ชื่อชู ส่งแขก จุดประสงค์ลุล่วง โมอิงซีทิ้งประโยคนี้ไว้ ไม่สนใจผู้รักษาเขตอาน ที่ตอนนี้สีบนใบหน้าสลับกันไปมา ระหว่างเขียวค้ำกับขาวซีด หมุนตัวแล้วเดินเข้าไปในห้องหนังสือ ปิดประตูลงแรงๆต่อหน้าเขา ผู้รักษาเขตอานถูกการเปลี่ยนใจกระทันหันของนางทำให้ตกใจจนนิ่งไป เขายังไม่ทันมีการตอบสนอง นางก็เดินเข้าไปในห้องหนังสือแล้ว ท่าน นายท่านอาน เชิญ มองเห็นเขากำลังจะเดินไปทางห้องหนังสือ ชื่อชูเดินไปด้านหน้า ขวางทางไว้ ผายมือไปทางประตู เอ่ยปากไล่แขก นายท่านอานคงไม่ใช่ไม่เข้าใจคำพูด ที่ท่านอ๋องสี่เอ่ยก่อนจะออกไปใช่หรือไม่เจ้าคะ ท่านไม่ควรที่จะรบเร้าเขา ขอเชิญกลับไป ผู้รักษาเขตอานไม่มีทางเลือก ลังเลอยู่สักพัก ท้ายที่สุดก็กลับไป แต่หลังจากที่เขาไปไม่นาน ฮูหยินอานก็รีบเดินทางมาพร้อมกับสาวใช้ ตั้งแต่เดินเข้ามาภายในเรือน ก็เริ่มร้องห่มร้องไห้ มู่อิงซีที่ปรุงยาอยู่ในห้องหนังสือเลี่ยงไม่ยอมพบนาง ทว่านางกลับเอาแต่ร่ำไห้ ไม่ยอมจากไป ขอร้องท่านให้ช่วยบุตรสาวข้า ข้ายินยอมที่จะทดลองพิษให้ท่าน เพียงแค่ยอมเปลี่ยนตัวให้ยาเอ๋อกลับมา โมอิงซีรู้สึกปวดศีรษะ ผลักยาที่อยู่ตรงหน้าออก นวดที่หว่างคิ้ว เสียงร้องไห้ด้านนอกช่างทำให้คนรู้สึกรำคาญใจ ทำให้นางไม่สามารถรวบรวมสมาธิปรุงยาถอนพิษให้โม่จิ่งอี้ได้ ชื่อชู คิดหาวิธีเอาตัวนางออกไป ชื่อชูผลักประตูเข้ามา มองนางด้วยความรู้สึกลำบากใจ พระชายา ฮูหยินอานคุกเข่าอยู่หน้าเรือนไม่ยอมไป หากจะให้นางไป มีแต่ต้องบังคับ แต่นางมีฐานะเป็นฮูหยินของตวนอาน มู่อิงซีถอนหายใจ ด้วยความจำใจไม่มีทางเลี่ยง จึงสั่งชื่อชู บอกฮูหยินอาน บุตรสาวนางไม่มีทางตาย โมจิงอี้คิดหาวิธีช่วยนางแล้ว ไม่นางจะต้องสามารถช่วยชีวิตบุตรสาวนางออกมาได้ นี่ พระชายา ท่านกำลังปลอบโยนนางหรือ ถ้าหากเกิดเรื่องกับคุณหนูอาน นางจะไม่เป็นไร เมื่อครู่มิใช่ว่าองครักษ์เต๋อเข้ามาหาโม่จิงอี้แล้วหรือ พวกเขาน่าจะพบเบาะแสแล้ว บอกให้ฮูหยินอานกลับไปรอ บุตรสาวนางจะกลับมาอย่างปลอดภัย ที่มู่อิงซีสามารถพูดได้มีเพียงเท่านี้ ความจริงนางไม่รู้ว่าโม่จิงอี้ไปทำอะไร แต่เมื่อครู่นางสืบข่าวได้จากการมองภาพผ่านดวงตาของผู้รักษาเขตอาน เก๋อเฉาจะพาอานซื้อยากลับมาจวนอานด้วยความปลอดภัย ดังนั้นนางจึงคาดคะเนว่าพวกเขาไปเพราะเรื่องนี้ สิ่งนี้แฝงความหมายว่าที่จริงแล้วพวกเขาไม่จำเป็นต้องกังวลใจเรื่องอานซื้อยา เพคะ ข้าน้อยจะไปบอกฮูหยินอานเดี๋ยวนี้ มู่อิงซีใช้เวลาในการศึกษา1วันเต็ม จึงค้นพบสิ่งยิ่งใหญ่จากพิษที่ม่อจิงอี้ได้รับ นี่เป็นพิษอีกชนิดหนึ่งที่พบเห็นได้น้อย ภายในพิษมีส่วนผสมซึ่งทำร้ายเส้นประสาทอยู่ด้วย สามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อแรงกายของผู้ที่ได้รับ ผู้ที่วางยาพิษไม่ได้คิดจะวางยาเพื่อสังหารเขา แต่กลับวางยาที่มีคุณสมบัติเช่นนี้ สรุปแล้วมีจุดประสงค์ใดกันแน่ เธอนวดระหว่างคิ้ว ความตั้งใจของผู้ที่อยู่เบื้องหลังช่างคาดเดาได้ยากเหลือเกิน ตอนนี้สิ่งที่เธอเป็นกังวลมากกว่าคือความปลอดภัยของม่อจิงอี้ เธอคิดเช่นนี้แล้วมองไปที่นอกหน้าต่าง สีท้องฟ้าเข้มขึ้น โม่จิงอี้ออกไปข้างนอกกับเก๋อเฉาตั้งแต่เช้า จนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่กลับมา ไม่รู้ว่าพิษที่เขาได้รับไป ประกอบกับอาการเมาค้างเนื่องจากดื่มสุราเมื่อคืน จะส่งผลกระทบใดหรือไม่ เพราะกังวลเรื่องเขาทำให้เธอจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มู่อิงซีคิดจะให้ชื่อชูไปสืบดูสถานการณ์ แต่ในเวลานั้นเองก็ได้ยินเสียงชื่อชูเคาะประตู แล้วเดินเข้ามาด้วยท่าทางรีบร้อน พระชายา แย่แล้ว เกิดเรื่องกับท่านอ๋องแล้วเพคะ อะไรนะ มู่อิงซีผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้หวาย เปลือกตาเธอกระตุกตลอดเวลา รู้ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น สรุปว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นายท่านเจียนรีบร้อนกลับมา บอกว่าจู่ๆท่านอ๋องสี่ก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดสีดำ น่าจะถูกวางยาพิษ ตอนนี้สลบยังไม่ฟื้น บอกให้พระชายารีบนำกล่องยาไปช่วย รถม้าจอดรออยู่ทางด้านนอกจวนอานแล้วเพคะ โมอิงซีรู้สึกตกใจ เขาทำเรื่องอะไรจึงไปกระตุ้นให้พิษกำเริบ เธอยังนึกขึ้นได้ถึงเหตุการณ์ที่เห็นจากหลานเยียน โมจิงอี้จะต้องพบกับความลำบาก แต่ห้ามเป็นอะไรไปเด็ดขาด ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เธอไม่ลังเล รีบเก็บกล่องยาแล้วเดินออกไปข้างนอก ชื่อชูและชื่อฮาว่าจะตามไปด้วย มู่อิงซีคิดทบทวน ท้ายที่สุดก็ห้ามไว้ มีองครักษ์ของโม่จิงอี้ไปด้วย ข้าปลอดภัยแน่ พวกเจ้าอยู่ที่นี่ หากข้าต้องการใช้ยาอะไรจะให้คนกลับมาเอา พวกเจ้าที่ค่อนข้างคุ้นเคยจะหาได้สะดวกกว่า เพคะ แต่พระชายาจะต้องช่วยท่านอ๋องสี่ให้ได้ แน่นอน มู่อิงซีพูดจบก็ตามองครักษ์กึ่งวิ่งกึ่งเดินออกจากจวนอาน ด้านนอกมีรถม้าจอดอยู่หนึ่งคัน รอบๆมีองครักษ์ของจวนอี้หวางหลายคนยืนอยู่ มู่อิงซีก้าวไปอย่างเร่งร้อน ไหนท่านเจียนเล่า รออยู่บนรถม้าแล้วขอรับ องครักษ์พูดจบก็เปิดประตูรถม้าออก มู่อิงซีค้ำประตูรถเพื่อก้าวขึ้น ขณะกำลังก้มตัวลงเพื่อเข้าไปนั่ง เงยหน้าขึ้นมองไปทางเจียนเจิ้งที่นั่งอยู่ อาศัยแสงจันทร์ เธอมองเห็นมุมปากของเขามีรอยยิ้มเย็นเยียบประดับ ภายในรอยยิ้มแฝงไปด้วยแผนชั่ว นี่ทำให้เธอตระหนักได้ทันที ภายในใจบอกว่าไม่ปกติแล้วทว่าทันทีที่เธอมีการตอบสนอง กำลังจะก้าวถอยออกจากรถม้าก็ช้าไปเสียแล้ว เจียนเจิ้งอ่านออกถึงความคิดนาง ยกมือขึ้นแล้วใช้มือสับที่คอนาง เห็นเพียงแค่ดวงตาทั้งสองข้างของนางเหลือกขึ้นแวบหนึ่ง กล่องยาลื่นหลุดจากมือ ร่างกายร่วงพับตามลงมา มุมปากเขาแย้มออกเป็นรอยยิ้ม ยกมือขึ้นรับร่างนาง แล้วยกตัวนางนำเข้าไปในรถม้า ออกนอกเมือง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ